ค่ะนะคะเด็กๆคะเจอกันอีกที 10โมงครึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะในหมวดของวรรณคดีและวรรณกรรมค่ะเราจะเรียนนิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่2ค่ะไปดูเรื่องราวกันเลยค่ะนะคะ ก่อนเรียนค่ะเรามาดูนะคะพระราชประวัติผู้ พระราชนิพนธ์นะคะบทนำเรื่องค่ะนะคะเนื้อเรื่องนิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่2ค่ะคำศัพท์น่ารู้ถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาค่ะแล้วก็สรุปความรู้ค่ะและทำแบบทดสอบท้ายบทกันนะคะมาดูค่ะพระราชประวัติค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่6แห่งราชวงศ์จักรีค่ะเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่1มกราคมค่ะพุทธศักราช 2423 พระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อพุทธศักราช 2453 ค่ะ พระราชกรณียกิจของพระองค์ ตลอดรัชสมัยมีหลายประการทั้งด้านการเมืองการปกครองการศึกษาเศรษฐกิจสื่อสารมวลชนอักษรศาสตร์และศิลปะเพื่อพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศและการขยายตัวของประเทศค่ะนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกวีที่มีบทพระราชนิพนธ์จำนวนมากซึ่งมีรูปแบบการแต่งหลากหลายประเภทเช่น บทละครเรื่องสั้นบทร้อยกรองสารคดีพระนามแฝงที่ทรงใช้ในงานพระราชนิพนธ์ก็มีมากมายเช่นอัศวพาหุรามจิตติศรีอยุธยานายแก้วนายขวัญนะคะอันนี้จะเป็นนามแฝงนะคะที่ใช้เวลาจะแต่งหนังสือนะคะหรือพระราชนิพนธ์นั่นเองค่ะซึ่ง จึงทรงได้รับพระราชสมัญญาว่า พระมหาธีรราชเจ้าอันแปลว่าพระมหากษัตริย์ผู้เป็นนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นนักปราชญ์ของโลกเมื่อพุทธศักราช 15 ค่ะนะคะ มาดูบทนำเรื่องของนิทานทองอินค่ะ นิทานทองอินเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะโดยทรงใช้นามแฝงว่า นายแก้วนายขวัญ ทรงพระราชนิพนธ์เมื่อยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้า ฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร นิทานทองอินนี้ได้พิมพ์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2447 ในหนังสือทวีปัญญารายเดือน นิทานทองอินเป็นวรรณกรรมแนวสืบสวนสอบสวน ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้แรงบันดาลใจจากนวนิยายสืบสวนของต่างประเทศ เรื่องเชอร์ล็อกโฮมค่ะ แต่ได้ทรงผูกเรื่องและดำเนินเรื่องให้เข้ากับบรรยากาศแบบไทยๆ นิทานทองอินเป็นวรรณกรรมที่มีลักษณะไม่เหมือนนิทาน เนื่องจากเนื้อเรื่องมีความสมจริง ทั้งตัวบุคคล เหตุการณ์ในเรื่องและสถานที่ ซึ่งสะท้อนสภาพชีวิตและสังคมที่เป็นจริงค่ะ นะคะตัวละครเอกของเรื่องคือนายทองอิน ซึ่งมีนายวัดเป็นผู้เล่าเรื่อง การใช้ถ้อยคำเป็นสำนวนเก่าอยู่บ้าง แต่การดำเนินเรื่อง การบรรยาย เหตุการณ์และฉากต่างๆ จะมีลักษณะคล้ายงานเขียนนวนิยาย หรือเรื่องสั้นที่ผู้อ่านจะได้รับอรรถรสอย่างน่าสนใจมากเรื่องหนึ่ง และถือกันว่านิทานทองอินเป็นเรื่องประเภทสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของไทย มีทั้งหมด 15 ตอน ตอนที่นักเรียนจะได้ศึกษาต่อไปนี้เป็นการสืบคดีของนายทองอินในตอนนาคพระโขนงที่2ค่ะ นะคะเด็กๆคะนะคะในส่วนนี้นะคะครูได้ฝากคลิปวิดีโอนะคะให้ เด็กๆแล้วให้เด็กๆดูเรื่องราวของนิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่2จากคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นะครูตองหลังจากที่เด็กๆดูคลิปแล้วค่ะ เด็กๆนะคะดู คลิปวิดีโอของครูตองเพื่อจะประกอบการทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ มาดูคำศัพท์น่ารู้ค่ะคำว่ากระทรวง คำว่ากลอุบายคำว่าการ เครื่องเส้น ชอบกล เสี้ยนหมาก ใต้ถุน ถึงแก่กรรมค่ะ คำว่านวล นักเลง น้ำมนต์ เนืองเนือง บ่าว ปากพลอย ปีบ ผาสุก ไพร่ เยี่ยม ร้องอึง เรือนฝากระดาน สมภาร สายสิญจน์ คำศัพท์น่ารู้เหล่านี้ค่ะ ให้เด็กๆคัดใส่สมุดภาษาไทย ที่คุณครูได้นำออกไปแจกในวันนี้นะคะ คัดแค่10คำพอ คัดใส่ในสมุดทั้งคำและความหมายนะคะ ต่อไป ถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาค่ะ เด็กๆมาดูกันค่ะ ถูกถูก ใช่ความคิดบ้างอย่างนี้ถึงจะดี ตัวฉันนี้ถ้าไม่มีผู้เถียงไว้บ้าง ก็เลยจะเชื่อตัวและความฉลาดของตัวจนเกินไป บางทีจะทำให้เสียการได้ ข้อความนี้แสดงให้เห็นว่า นายทองอินพอใจที่นายวัดรู้จักแสดงความคิดเห็นโต้แย้งกับตน เพราะตัวเขาจะได้ไม่หลงเชื่อความคิดหรือความฉลาดตนเองมากเกินไป จนอาจเกิดความผิดพลาดได้ ถ้อยคำสำนวนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ข้าพเจ้าก็รับโดยทันที เพราะข้าพเจ้าได้เคยไปกับนายทองอินบ้างแล้ว บางคราวในเวลาเข้าไปสืบการต่างๆ และบางทีก็ได้ช่วยเขาบ้างตามสติกำลังของข้าพเจ้า แต่อย่างไรอย่างไรก็ดี นายทองอินเป็นเชื่อได้แน่ว่าข้าพเจ้าไม่เป็นคนปากพล่อย สิ่งใดเขายังไม่อนุญาตให้ขยาย เป็นไม่ขยายเป็นอันขาด เพราะฉะนั้นนายทองอินจึงเรียกข้าพเจ้าไปเป็นเพื่อนเนืองๆ ข้อความนี้แสดงให้เห็นว่านายวัดมีนิสัยดี รู้จักเก็บความลับ เมื่อรู้อะไรก็ไม่เที่ยวไปพูดให้ผู้อื่นฟัง ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากนายทองอิน ขอให้ไปเป็นเพื่อนในการสืบเรื่องราวต่างๆเสมอ ต่อไปค่ะ เมื่อตรวจงานนอกบ้านเสร็จแล้ว จึงพากันเข้าไปในบ้าน นายทองอินตรงเข้าไปขอน้ำรับประทาน คำว่าขอน้ำรับประทานในสมัยก่อน ถือเป็นคำสุภาพ และสามารถใช้ได้ แต่ปัจจุบันคำว่ารับประทาน นิยมใช้กับอาหารค่ะ ถ้าเป็นของเหลวเช่นน้ำหรือนม จะใช้คำว่าดื่มค่ะ นายทองอินหัวเราะอีก แล้วถามข้าพเจ้า ยังไงแกมีความคิดยังไงบ้าง ข้าพเจ้าตอบว่า ฉันยังแลไม่เห็น คำที่เป็นตัวหนังสือสีเข้มๆนะคะ หมายความว่า ฉันยังไม่เข้าใจ ยังคิดไม่ออกค่ะ ต่อไป พันโชคแสดงกิริยาท่าทางยินดี ยกมือไหว้ข้าพเจ้าแล้วพูดว่า ถ้านายโปรดได้จะดีมาก เทียวขอรับ โปรดในที่นี้แปลว่า ให้ความช่วยเหลือ ต่อไปค่ะ จริงอยู่ ข้าพเจ้าได้เคยเห็นนายทองอินทำอะไรประหลาดประหลาดหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นทำอะไรเปล่าๆเลย เคยมีเหตุเสมอ แต่ครั้งนี้ข้าพเจ้าตรองไม่ออกเลยว่า ทำไมนายทองอินจึงบอกพันโชคว่า ข้าพเจ้าเป็นหมอปีศาจ ข้อความนี้แสดงให้เห็นว่า นายวัดรู้สึกสงสัยในการที่นายทองอินขอให้ตนทำเป็นหมอไล่ผีให้พันโชค แต่ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมานายทองอินเคยทำสิ่งประหลาดหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเขาก็มีเหตุผลในการกระทำเสมอ สรุปแล้วนะคะนายทองอินเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีลักษณะสมจริงเหมือนกับนวนิยายเรื่องราวตอนนาคพระโขนงที่สองนี้ เป็นการสืบสวนหาความจริงเกี่ยวกับผีนางนาคที่บางพระโขนง โดยนายทองอินกับนายวัดดำเนินเรื่องโดยการเล่าและสนทนาให้ผู้อ่านคิดตามเหตุการณ์ นายทองอินซักถามนายเปรมและพันโชคจนสามารถจับคนที่ปลอมเป็นผีได้สำเร็จ เหตุการณ์จึงจบลง เรื่องนี้ให้ทั้งความสนุกสนานเพลิดเพลิน กระตุ้นความคิดและมีข้อคิดหลายประการที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างดี ซึ่งผู้อ่านควรค้นหาด้วยตัวเองค่ะ มาดูค่ะ แบบทดสอบท้ายบทค่ะ นักเรียนเลือกหมายเลขหน้าข้อความที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กันค่ะ ข้อที่ 1 ประเภทหนังสือของนิทานทองอินค่ะ นะคะ ประเภทหนังสือของนิทานทองอินตอบข้อ 10 นะคะ เป็นเรื่องสั้นที่มีแนวสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของไทยค่ะ นะคะ ข้อ 2 มีเนื้อเรื่องสนุกสนานให้ความบันเทิงใจ ตอบข้อ 1 นะคะ ถ้าให้คุณค่า ให้ความสนุกให้ความเศร้าให้ความตื่นเต้นอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นคุณค่าด้านอารมณ์ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ให้ความรู้เกี่ยวกับตำนานแม่นาคพระโขนงค่ะ ให้คุณค่าทางปัญญานะคะ ข้อ 4 ความเชื่อว่าสามารถขจัดหรือป้องกันเคราะห์ภัยอันตรายที่เกิดขึ้น ตอบข้อ 5 นะคะ การรดน้ำมนต์ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้น ตอบ 4 นะคะ คุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ข้อ 6 แสดงให้เห็นถึงการใช้ถ้อยคำและสำนวนในสมัยรัชกาลที่ 6 ตอบ 3 นะคะ ให้คุณค่าด้านวรรณศิลป์ค่ะ ข้อ 7 ไม่ต้องการให้บิดามีภรรยาใหม่ ตอบ 9 นะคะ สาเหตุที่นายชมสร้างสถานการณ์ให้มีปีศาจเกิดขึ้น ข้อ 8 ค่ะ เมื่อถึงบางพระโขนงแล้ว นายทองอินก็ยังหาตรงไปบ้านพันโชคไม่ แต่ไปเที่ยวสนทนากับชาวบ้านในเรื่องนี้มากขึ้น ในเรื่องนี้มากนะคะ ข้อ 8 ตอบ 8 นะคะ วิธีการหาข้อมูลเพื่อประกอบการสืบสวนของนายทองอินค่ะ ข้อ 9 นั่นแหละทางผีเดินละพ่อวัด ผีเดินออกจากห้องนี้ไปกินเครื่องเซ่นในห้องนั้นแหละ นะคะ ข้อ 9 ตอบ 6 นะคะ เป็นคนช่างสังเกตค่ะ ข้อ 10 นี่แหละขอรับ ผมก็ไม่อยากเชื่อ ท่านสมภารท่านว่าไม่ควรเชื่อ เพราะผีไม่มี เพราะนั้นข้อ 10 ตอบ 7 นะคะ อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 136 ถึง 142 นะคะ ดูค่ะตัวอย่างค่ะ อันนี้ให้ระบายนะคะในช่องคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ข้อ 1.1 นิทานทองอินมีเนื้อเรื่องในแนวใด ตอบ 1 นะคะ ข้อ 2 ข้อใดถูกต้องตามเนื้อเรื่อง ตอบ 3 นะคะ นะต่อมาข้อ 2 ใหญ่ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายของคำและกลุ่มคำที่ขีดเส้นใต้ โดยพิจารณาจากบริบทค่ะ ข้อ 2.1 ครั้งหนึ่งพันโชคได้รับหนังสือ ในท้ายหนังสือนั้นลงนามนาคภรรยาค่ะ หนังสือหมายถึงจดหมายนะคะ หนังสือที่ขีดเส้นใต้นี้หมายถึงจดหมายนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 4นะข้อ 3 เด็กๆไม่ต้องทำนะคะ ข้อ 4 ค่ะให้นักเรียนเขียนวิธีการสืบสวน อันนี้ครูตองอนุญาตให้คัดลอกลงไปเลยนะคะ หน้า 139 ต่อมา ข้อ 5 ค่ะ นักเรียนคิดว่านายทองอินมีคุณสมบัติของการเป็นนักสืบอย่างไร อธิบายมา 2 ข้อค่ะ แน่นอนเป็นคนช่างสังเกตใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างจากการสืบสวนต่างๆของนายทองอินค่ะ ข้อ 6 ค่ะ ให้นักเรียนบอกคุณค่าหรือประโยชน์จากการอ่านค่ะ นะคะ และสุดท้ายคุณครูก็พาทำไปแล้วนะคะ หน้า 142 และหน้า 143 ค่ะสำหรับวันนี้นิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่ 2 ขอจบการสนทนานะคะ พูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อเด็กๆจะได้มีเวลาในการทำแบบฝึกหัดนะคะ เนื้อหามีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆคะหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ให้สอบถามคุณครูได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เพื่อเด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ขอพอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ